สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะมาสอนควงมีดคารัมบิตเปลี่ยนนิ้ว เราเคยสอนเปลี่ยนนิ้วโป้งนิ้วชี้ไปแล้วครับครั้งนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนนิ้วชี้ไปนิ้วกลางเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคครับสำหรับการเปลี่ยนนิ้วชี้ไปนิ้วกลางอ่าเรามาทบทวนกันก่อนเราเคยเปลี่ยนนิ้วชี้ไปนิ้วโป้งด้วยการเอานิ้วโป้งเข้ามาจีบ นะครับแล้วก็หาจังหวะในการควงเนี่ยเพื่อคว่ำมือ นะครับอ่าฝึกจีบแบบนี้ อ่าในลักษณะประมาณนี้นะครับทีนี้นิ้วชี้เป็นนิ้วกลางครับเราจะจีบเหมือนกันแต่เราจีบแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราจะเอานิ้วไขว้กันแบบนี้ นะครับประมาณนี้ นะครับโอเคสมมุติเราควงอยู่ใช่ไหมครับ จังหวะควงเนี่ยเราจะเอานิ้วกลางมาคอยเล่นหยุดมีดไปมาแบบนี้ใช้นิ้วกลางเป็นตัวดีด แล้วก็หาจังหวะ เอาปลายนิ้วชนกันครับจีบกันแบบนี้เสร็จแล้วแค่คว่ำมือลงครับอ่าคว่ำมือลงปุ๊บ จะเป็นแบบนี้ นะครับแล้วเราก็ควง ซึ่งถ้าควงที่อยู่นิ้วกลางเนี่ยมีดเราจะหันเข้าหาด้านในมือนะครับอันนี้เนี่ยเราจะต้องทำกลับมาที่นิ้วชี้ด้วยนะครับเวลาเล่น นะครับพอเราควงนิ้วกลางอยู่ก็เหมือนเดิมครับนิ้วชี้เข้ามา แล้วก็หาจังหวะพลิกกลับเข้ามา มีดเราก็จะหันออกไปตามปกตินะครับ นิ้วชี้ใช้นิ้วกลางเล่นไปมาปุ๊บเอานิ้วกลางแตะปลายนิ้วนะครับแตะปลายนิ้ว แล้วก็คว่ำมือลงฟึบอ่า ควงต่อปุ๊บจังหวะนิ้วชี้แตะ คว่ำลง นะครับ ท่านี้เนี่ยต้องอาศัยการฝึกระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพอเราฝึกจนชินหรือว่าคล่องแล้วเนี่ยเราจะทำได้แบบนี้ครับ โอเคอีกหนึ่งรอบนะครับใช้นิ้วชี้หมุนอยู่เอานิ้วกลางเข้าไปเล่นแล้วก็ทำให้เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนอ่าเวลาเปลี่ยนก็คือ วนแบบนี้ นะครับวน นะครับโอเคพอเปลี่ยนเป็นนิ้วกลางปุ๊บเราก็ใช้นิ้วชี้เข้าไปเล่นครับ แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยแตะเหมือนเดิมครับแตะปลายนิ้วกลางนะครับ แล้วก็ หมุนกลับเป็นนิ้วชี้ นะครับโอเคเวลาฝึกก็คือแนะนำว่าให้ฝึกเอานิ้วแตะแล้วก็หมุนไปหมุนกลับ แบบนี้ นะครับหมุนไปหมุนกลับไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกให้คล่องก่อน โอเคเดี๋ยวผมมาเล่นเต็มๆให้ดูกันครับ ครับก็จบไปแล้วสำหรับการเปลี่ยนนิ้วชี้ไปนิ้วกลางนะครับก็สองนิ้วนี้เนี่ยมีความค่อนข้างยากพอสมควรลองไปฝึกฝนกันดูนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ